สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ปีเตอร์เคราอดีตกองหน้าของท็อตแนมฮอสเปอร์เชื่อสุดใจว่าแฮร์รี่เคนและซงเฮอร์มินจะต้องคิดถึงเรื่องการย้ายออกไปค้าแข่งกับสโมสรที่ใหญ่กว่าแน่นอน หลังพ่ายให้กับดินาโมซาเกร็บตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายยูโรปาลีกแบบน่าผิดหวัง เชื่อผมเถอะว่าผลการแข่งขันในเกมยูโรปาลีกเมื่อคืนนี้จะทำเอาเหล่านักเตะสำคัญของสเปอร์ต้องเริ่มทบทวนตัวเองแล้วว่าจะเอายังไงต่อกับอนาคต ทุกคนน่าจะมีความเห็นตรงกันว่ากองหน้าระดับโลกอย่างแฮร์รี่เคนคู่ควรกับการเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมากกว่าจะมาลุ้นเอาถ้วยใบเล็กอย่างยูโรปาลีกแล้วตกรอบตั้งแต่หัววันแบบนี้ ฝีเท้าของเคนควรได้ไปวัดผลงานกับพวกโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ เออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ คิเลียนเอ็มบัปเป้โนน และผมมั่นใจว่าเขาเริ่มตระหนักถึงจุดนี้อย่างชัดเจนมากขึ้น เพราะการตกรอบ สิบหก ทีมในศึกยูโรปาลีกให้กับดินาโมซาเกร็บมันเป็นอะไรที่ยอมรับได้ยากจริงๆ ไม่ใช่แค่เคนคนเดียวเท่านั้น ยังมีอย่างซงเฮงมินอีกคนที่ผมรู้สึกเสียดายฝีเท้า เขาควรได้รับโอกาสโชว์เพลงแข้งบนเวทีที่ใหญ่กว่า โอเคเด็กๆอาจมองว่าความจงรักภักดีต่อสโมสรเป็นเรื่องสำคัญ แต่เมื่อคุณพยายามเต็มที่แล้วยังมาได้แค่นี้ ก็ควรมองหาอะไรใหม่ๆดูบ้าง มันไม่ใช่เรื่องน่าเสียหายอะไร คริสเตียน อีริกเซนมีบทบาทกับอินเตอร์มิลานมากขึ้นในช่วงหลัง เนื่องจากเข้าใจความต้องการของอันโตนิโอ คอนเต้ดีกว่าในช่วงแรก มิดฟิลด์ทีมชาติเดนมาร์กที่ทำท่าจะหมดอนาคตกับอินเตอร์มิลาน แต่กลับมามีบทบาทกับทีมในรัสซูรี่มากขึ้นในช่วงหลัง ซึ่งอดีตแข้งสเปอร์เปิดเผยว่า มาจากความเข้าใจระหว่างเขากับอันโตนิโอ คอนเต้ดีขึ้นกว่าช่วงแรก อีริกเซนเริ่มต้นอย่างยากลำบากในการค้าแข้งให้กับอินเตอร์มิลาน นับตั้งแต่ย้ายมาจากสเปอร์ในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ แต่สถานการณ์ของเขาก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับ ส่วนหนึ่งมาจากการเข้าใจภาษาอิตาเลียนมากขึ้นด้วย มันเป็นไปได้กับภาษาอิตาเลียน ไม่มากแต่ก็ดี สคูเดโตเป็นหนึ่งในคำศัพท์แรกๆที่ผมเรียนรู้ และเราจะทำได้แค่ฝัน จนกว่ามันจะชนะ อดีตแข้งสเปอร์ยังเปิดเผยเพิ่มเติมว่าเขารู้จักคอนเต้ดีขึ้น หลังย้ายมาอยู่กับอินเตอร์มิลานมากกว่าหนึ่งปี และยังพูดถึงการปรับตำแหน่งการเล่นของเขาด้วย ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเอริกเซนคนใหม่หรือคนเก่าที่เล่นได้มากกว่านี้ในระบบปัจจุบัน ผมเล่นต่ำลงเล็กน้อย ดังนั้นผมจึงมีส่วนร่วมในการเล่นเกมป้องกันมากขึ้น ผมต้องพร้อมสำหรับการแท็กเกิลหรือแย่งบอลกลับมา เห็นได้ชัดว่าปกติแล้วผมเล่นสูงกว่านี้ และผมต้องปรับตัว ผมค่อยๆเรียนรู้ ตอนนี้ผมรู้ดีแล้วว่าผมต้องเล่นอย่างไร ผมอยู่ที่นี่มาหนึ่งปีแล้ว และแต่ละวันเราทำตามที่โค้ชขอจากเรา คอนเต้กับผมต้องทำความรู้จักกัน ตอนนี้เขารู้จักผมและผมก็รู้จักเขาดีขึ้น ทำให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจถึงวิธีการเล่นบางเกม คุณจะเห็นได้ว่ามันแตกต่างกับตอนที่มาเซโล โบรเซวิชเกือบจะเล่นอยู่คนเดียว มันขึ้นอยู่กับที่โค้ชจะตัดสินใจตำแหน่งของเรา ถ้าคุณเห็นเราไม่ได้เล่นแบบนั้นทุกเกม นอกจากนี้มันยังขึ้นอยู่กับคู่แข่งด้วยว่าเราจะจัดการกับพวกเขายังไง เอริเซนกล่าว เดลิเมลสื่อดังอังกฤษเผยสเปอร์พร้อมจ่ายค่าตัวของการ์ลอส วินิซิอุสกองหน้าตัวยืมที่ราคาเพียง สิบเจ็ด ล้านปอนด์เท่านั้น แข้งวัย ยี่สิบห้า ปีถูกยืมตัวมาค้าแข้งให้กับไก่เดือทองในฤดูกาลนี้ แต่บทบาทส่วนใหญ่อยู่ที่การเล่นในบอลถ้วยเท่านั้น ส่วนในพรีเมียร์ลีกลงเล่นตัวจริงเกมเดียว และอยู่ในสนามเต็ม เก้าสิบ นาทีแค่เพียงนัดเดียวเท่านั้น แม้สเปอร์จะมีออปชั่นสำหรับการซื้อขาดมาร่วมทีมที่ สามสิบหก ล้านปอนด์ แต่ทีมดังจากกรุงลอนดอนก็มองว่าค่าตัวแพงเกินไป และฟอร์มการเล่นของนักเตะก็ไม่ได้น่าประทับใจขนาดนั้น สื่อแดนผู้ดียังเผยว่าสเปอร์พร้อมจ่ายค่าหัวของวินิซิอุสเพียง สิบเจ็ด ล้านปอนด์เท่านั้น ไม่ถึงครึ่งที่ระบุเอาไว้ในสัญญา ซึ่งต้องรอดูว่าเบนฟิก้าต้นสังกัดนักเตะจะยินยอมปล่อยตัวหรือไม่ สำหรับวินิซิอุสทำไป เก้า ประตูกับ สาม แอสซิสต์จากการเล่น ยี่สิบสอง นัดให้กับสเปอร์ โดยการมีส่วนร่วมกับประตูทั้งหมดเกิดขึ้นในบอลถ้วยยูโรปาลีกและ เอฟ เอ คัพ